ช่องเซลนาพาม่วนน้องสารของ World Wide Web เซลนาฟอร์ยูนิตวันนี้เป็นวันดีครับ มาเลี้ยงฉลองรับปริญญาหลานชายครับนายทิวครับจักรภัทรวรวงศ์ นะครับ ที่ ร้านอาหารอ้วน สมบูรณ์โภชนานะครับแล้วเราไปดูบรรยากาศของร้านและดูรายการอาหารที่เรากินกันวันนี้ครับทานกันวันนี้ครับเชิญครับ นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับ ตอนกลางวันนะครับ พอตอนกลางคืนก็จะแสงไฟแสงสี ที่จอดรถก็มีด้านหน้าร้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังของร้านนะครับ
เอาส่วนครับ
เป็นอาหาร
พ่อแม่
อันนี้มีสมาชิกครับ มาฉลอง รับปริญญา
หลวงยายเท่า จะลองรับปริญญาหลาน
หลานนายทิวครับ
ในทิววรวงศ์ไอ้นายชื่อจริงชื่ออะไร
นั่นแหละ
สักพัฒน์ครับ
จักรภัทรวรวงศ์นะครับ
โอ้โห
ครับ โอ้ยำมะม่วงครับน้ำยำมะม่วง
น้ำยำ
น้ำลายไหลครับ
น้ำลายแหก
น้ำลายแตกพอภาคแล้วครับ
ออกแล้วนะน้ำลายแตกตะกร้า
หัวปลาต้มเผือกครับ หัวปลาต้มเผือกแล้วก็
ยำปลาสลิด
ยำปลาสลิด สองเมนูสุดท้าย ไม่อิ่มสั่งเพิ่มครับ ครับ เรียกว่า ไม่มีเหลือ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ